สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆสวยๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมว่าจะพาทุกท่านมาจองหลัก จองหม่องลงปลาครับ บ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามาจองหลักดอกครับ เฮามาหาหม่องเหมาะๆเนาะ ที่ว่าเราจะตั้งตั่งเพื่อจะหว่านแหหรือว่ายกสะดุ้งล่ะครับ เราต้องมาจองเองเนาะครับเนาะ เรามักหม้องใดก็เอาหม้องนั้นล่ะครับ สำหรับผมนี่ผมจะมักหม้องน้ำเลิกๆเนาะ คันแม่นเรามีโอกาสมาก่อนหมู่นี่เราเลือกได้นี่ก็หม้องน้ำเลิกๆแล้วก็ดินหล่มๆครับ ส่วนมากปลาใหญ่เขาก็จะอยู่กลางๆน้ำหม้องเลิกๆพู้นล่ะครับ คันเรามาบ่ทันเพิ่นเราได้หม้องใดเราก็เอาหม้องนั้นล่ะครับหม้องไหนว่างเนาะ นี่แหละครับลักษณะ อันนี้เขาเจ้ามาจองกันทั้งนั้นนะครับนี่เนาะ ผู้ใดมาก่อนก็เอาตั่งมาลง ผู้ใดบ่มีเวลาเอาตั่งมาลง เพิ่นก็เอาไม้มาปักหลักจองไว้ครับ เพิ่นจะลงมื้ออื่นเนาะครับเนาะ บัตรหกสิบบาทปลาธรรมชาติพู้นน่ะ ผมก็เอาตั่งมาลงแล้วอยู่พู้นครับ ไกลเติบอยู่ จะให้น้องแพรวมาถ่ายทำอยู่ทางพู้นล่ะเนาะ จั่งบ่ย้อนแสงเนาะ อันนี้มันก็ย้อนแสงครับ ลมก็มาทางนี้ เราก็จะไปอยู่ทางพู้นล่ะครับ จั่งท่าลุ้นท่าเบิ่งนำกันครับ ว่าจะเป็นจั่งใด จะได้ปลาคุ้มค่าบัตรบ่ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ กำลังเตรียมความพร้อม เพิ่นว่าจะลงสิบโมงเช้าเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็หกตะแปดโมง แดดออกเปรี้ยงๆแล้ว <laughs> บ่หนาวครับมื้อนี้ อากาศดี อากาศร้อนๆ เป็นตาเล่นน้ำอยู่ ผมเอาแพมานำเนาะ ผมจะหว่านตั่งก่อนแล้วก็เอาแพล่องทีหลังพู้นล่ะครับ ช่วงแรกๆเขาเจ้าว่าบ่อยากให้เอาแพล่อง เพราะว่ามันจะขวางทางสะดุ้งเนาะ เราก็ใช้แพล่องบัดสุดท้ายหว่านตั่งไปก่อนครับ ราคาหกสิบบาททุกที่นั่งเนาะครับเนาะ หนองนี่อยู่บ้านหนองบักแซว อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเนาะครับ มื้อนี้ข้ามฝั่งมา ข้ามฝั่งก็บ่ไกลดอกครับ ห่างจากบ้านประมาณห้ากิโล ข้ามไปนี่ก็เป็นบ้านกุดข่าเนาะ บ้านกุดข่าก็ยังอยู่อำเภอทุ่งฝนอยู่ครับ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีเนาะ บ้านผมก็อยู่ติดบ้านกุดข่าล่ะครับ อ่ะ ยังทะลุนทะเบิ่งนำกัน มื้อนี้จะเป็นจั่งใดครับ ปลาหลายอยู่ดอก ปลาขาวปลาหยังต่อหน้าต่างเฮานี่ก็บ่อนดีดี ว่าบัดเอาจริงจะหมานคือบ่หมานครับ
เตรียมพร้อมแล้วจ้า พี่ตุ้มก็จะไปแล้ว เพิ่นบ่ให้ใช้แพเนาะจ้า แต่เราก็เอาแพลงไปประจำตำแหน่งหม้องตั่งเราจ้า บ่ได้ล่อง พู้นล่ะจ้า คันจะล่องได้ก็หล้าหล้าพู้นล่ะ เพิ่นยกเพิ่นหยังแล้วพู้นล่ะ จั่งบ่ได้กีดขวางเพิ่น ตั่งเราอยู่ข้างหน้าพู้นจ้า ตั่งเหล็ก โอ้ ได้เวลาแล้วจ้า อืม อู้ ปลาขาว โดดโด่งเด่งโด่งเด่ง อู้ โดดดีคักจ้า ปลาขาวน้อยโดดคัก อืม ทางนี้ก็ได้เป็นครึ่งโล พู้นน่ะจ้า ป๊าด ป๊าด อยู่ตรงกลาง ว่ามันเป็นโลจ้า อืม พอเพิ่นได้ปลาใหญ่แล้ว ช่วงแรกแรกแพรวจะเก็บบรรยากาศรอบข้างไปเนาะจ้า พี่ตุ้มบ่ทันได้หาว บ่ทันได้สาวแหขึ้นมา หว่านถิ้มหมักไว้จ้า โอ้ โดดดีคัก ปลาน้อย ส่ำนี้เฮ็ดปลาร้าสุดยอดเลยจ้า พู้นน่ะ อืม แตกซวดซวด อยากยกสะดุ้งอยู่จ้า แต่ว่าคันแพรวยกก็บ่มีผู้ถ่ายให้พี่ตุ้ม <laughs> คันแพรวยกสะดุ้งพี่ตุ้มก็ต้องมาถ่าย อันนี้พี่ตุ้มอยากหว่านแหจ้า ปล่อยพี่ตุ้มจัดไปเลย อืม พู้น โอ้ โอ้ ทางนี้พ่อเพิ่นก็ได้เนาะจ้า แห ป๊าด ปลาข่อ อู้ ปลาข่อคืออ้วนแท้ <laughs> ปลาข่อบ่น้อยดอกพ่อใหญ่อยู่ จ้า พอดี ป่นก็อิ่มหลายมื้อเลยแหล้วนี่ ป๊าด แหทางนั้น โอ้ ของพี่ตุ้มก็มีแต้มอยู่จ้า ขาวจูนพูนอยู่ โอ้ คักคักคัก หลายคัก ปลาน้อยหลายคักจ้า <laughs> มีแต่ปลาขาว อืม พู้นน่ะ โอ้ ปลานาง ปลานางใหญ่ อืม นี่ล่ะจ้า คันยกสะดุ้งบ่ได้เสียเวลาปลดแหยาก ยกแล้วก็ตักเอา อือ ทางนั้นได้ปลาใหญ่ โอ้ น่าจะเป็นปลากระสูบจ้า บ่ปลากระสูบก็นวลจันทร์นี่ล่ะ แม่เสื้อเหลือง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  <laughs> แล้วก็เว้าผิดเว้าถูก ลิ้นพันกันไปทั่วทีป อืม พู้นน่ะ ม่วนคัก ป๊าด ทางพู้นเพิ่นได้ปลาตองใหญ่ โอ้ หมานเว้ย โอ้ พู้นน่ะ ป๊าด โอ้ หากินหมานคักขนาด ปลาโดจ้า
ปลาโดใหญ่ ปลาโด
ปลาโด โอ้ ตัวใหญ่คัก สุดยอด
โว้ยโว้ยโว้ยโอ้ได้เคยบ่ลง
ปูน้อยๆจ้า
ปลาโด
หมานคัก
พูดไปให้เราแน่พูดไปให้เรา
โอ้ หากินเก่งเว้ย อยู่รอตะฟัง รอตะฟังปลาใหญ่หลายหลายจ้า โอ้ ปลาโดใหญ่ <laughs> โอ้ สะดุ้งด่างนี่แม่เพิ่นก็ได้อยู่บ่เซาจ้า โอ้ พี่ตุ้ม ขาวจุนพูนเลยจ้า พู้นน่ะ โอ้ เอาแพมาหับเด้อนี่ สิได้ปลดปลาซอย นั่งปลดผู้เดียวบ่แล้วง่ายเด้อนี่ <laughs> อยากไปปลดปลาซอยอยู่จ้า แต่พี่ตุ้มนี่บ่อยากให้ซอยดอกจ้า อยากเฮ็ดเองเบิด โอ้ ทางพู้น แตกซัวๆได้ปลาใหญ่บ่ อืม นั่งปลดปลาประมาณยี่สิบนาทีจ้ะพี่ตุ้มนี่ หลายคัก ขาวอากลากว่าซั้น โอ้ ได้ตัวงามอยู่ตั่วนั่น โอ้ สะดุ้งด่างนี่แหม พู้นน่ะ ป๊าด นี่ล่ะจ้าเหตุผลที่แพรวอยากยกสะดุ้ง แต่ว่าพี่ตุ้ม <laughs> บ่ให้ยก ย้านแพรวปวดแอว สะออนปลาสะดุ้งนำเพิ่นจ้า โอ้ พู้นน่ะ ข้างหน้าเราพู้นน่ะ ปลาใหญ่ เสื้อสีน้ำเงินพู้นจ้า พู้น พู้นน่ะจ้า โอ้ ตัวใหญ่แรง ปลาโดว่าซั้น ป๊าด ผู้ใดได้ปลาใหญ่ก็ดีใจนำเพิ่น แต่ว่าปลาน้อยยกขึ้นบาดละโลก็ดีใจนำเพิ่นอีกคือเก่าจ้า ดีใจทั้งของเพิ่นทั้งของเจ้าของ อืม ขาวจูนพูน มีแต้มบ่รอบนี้ ขาวจูนพูนคือรอบแรกรอบสองบ่ โอ้ พู้นน่ะจ้า ป๊าด โอ้ สุดยอดเลยปลาหนองนี่ โอ้ คัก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  ได้ปูได้ปลาซุคนอยู่ดอกจ้า คักขนาดเลยปลดปลายาวเลยบัดนี้ โดนเลยกว่าสิแล้ว ปลาก็โตงามอยู่จ้า บ่ติปิติปีบ่น้อยแรง ซุมน้อยก็น้อยอยู่ ซุมงามก็งาม ปลาคาบของ ปลาคาบของหลายโพดแล้ว โอ้ เขียวของเราก็ขาวจูนพูนเลยจ้าพู้นน่ะ ป๊าด โอ้ ปลดปลาอีกโดนคือเก่า <laughs> โอ้ ได้ทุกรอบทุกบาท สุดยอดเลยจ้าปลาหนองนี่ อืม คันสิเอาขึ้นมาปลดตาฝั่งก็ เพิ่นก็สิไปหว่านลงทับแหของเพิ่นเนาะจ้ะ ปลาโดดโด่งเด่งโด่งเด่งอยู่ เอามาพี่มาปลดให้ เฮ้อ อื
ตุ้มมึงเอาไงตุ้ม
ม ขาวจูนพูน
มึงเอาอะไรนะ
<laughs>
เมื่อกูไปว่ายน้ำเนี่ยเนี่ย ตุ้ม ไปว่ายน้ำเนี่ยเนี่ย
อืม ทางพู้นแตกซัวซัวจ้า ผู้ใดยกขึ้นก็ตักเอาตักเอา บ่มีผู้ใดยกซื่อซื่อ อู้ สะออนคน เต็มหนองเอียด ปานได้มาเบิ่งหมอลำ <laughs> สะดุ้งด่างนี่ โอ้ สะออนนำเพิ่นจ้า ยกบาดใดก็ได้บาดนั้น รอบนี้ โอ้ ยังโดดโด่งเด่งโด่งเด่งอยู่จ้า พู้นน่ะ ปลาน้อย สิบศอกยกได้นี่ โอ้ ได้ปลาหลายจ้า ผู้ใดแรงถึง อืม
ว่าแล้วตัว เดี๋ยวจะเห็นมันก่อนที่ว่าของไม่ได้ว่าเขาลงไป
ทางนี้เพิ่นได้ปลาค่อใหญ่จ้า ป๊าด ปลาค่อของแท้จ้า บ่แม่นปลาโด
มึงไปหยังบุญมึงไปหยัง หาง เอาอันมาหันบักน้อยอันลูกให้มันยังขับมันเก็บปลาดูตัวซ้ำนี่ล่ะ
ป๊าด ใส่เกือบโลอยู่จ้า อ้วนคัก
ตัวว่าบักหลาบักหลาไปดูผู้ใดเอาสั่น บ้าได้อยู่นี่บ่ เอออันนี้ปลาคอนี่
อื
มันสิง่ายก็ผู้อันคือเจ้าของผู้ใดอยู่ดอกติเนาะ
มงามแรง ป๊าด สะออน ลุ้นไปกับพี่ตุ้มอีกจ้า แหฟ้าของเรา ขาวอากลากขึ้นมาอีกบ่รอบนี้ ปลากระแยงนี่หลายคัก โอ้ บ่แม่น ปลาคาบของนี่หลายคักจ้า เกาะเต็มแหเต็มสะดุ้ง ของผู้ใดก็ได้ เอ้า คือดึงโดนแท้ มาลุ้นจ้า โอ้ย เห็นแต้มแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ขาวจนพูนเด้อ พู้นน่ะ ป๊าด ตัวงามอยู่ ใส่นี่แดดเดียวแซ่บ อื้อ แม่นหยังล่ะ โอ้ ทางพู้นได้ปลาใหญ่มั้งนี่ พู้นน่ะจ้า โฮเฮโฮเฮอยู่ พี่ตุ้มก็เบิ่งจั่งซี้ก็อยู่ไกลอยู่เนาะจ้า เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง พู้นน่ะจ้า เราก็ต้องไปอยู่กลางกลางแหน่เนาะจ้า เพื่อที่จะได้ปลา คันอยู่เลาะตาฝั่งหลายก็บ่เป็นตาลุ้นว่าซั้น แหสามเซนห้าได้ปลางามจ้า โอ้ เข้าท่าเข้าท่า เลือกถูกหม้อง สมกับเที่ยวมามื้อละสองเที่ยอยู่จ้า <laughs> มาจอง เอา เอาตั่งมาจอง มาจองพื้นที่อยู่ใกล้ใกล้บ้าน อืม มาถึงหม้องอยู่จ้า เข้าท่าปานหยัง โอ้ มื้อแลงต้องมีรางวัลให้แล้วนี่ ได้ปลาหลายปานนี้ ต้องมีแนวแก้เมื่อยให้แล้ว <laughs> พู้นน่ะจ้า อู้ ตัวงาม ไซส์สวยเลย โอ้ คักคักคัก เอาให้พี่ตุ้มปลดปลาไปจ้า ใช้เวลาแหน่จักหน่อย พี่ตุ้มได้ปลาจ้า บ่รู้ว่าปลาอิหยัง โชว์แล้ว บ่รู้ปลาหยังจ้า แพรวก็บ่ได้ยิน น่าจะเป็นปลาบู่จ้า โอ้ ท้องไข่อ่องลองเลย เพิ่นย่ำเอาจ้า เพิ่นบ่ได้หว่านฮ้าว เที่ยปลามุดดินมุดตม ตัวงามอยู่จ้า ตัวใหญ่อยู่ กำหัวบ่ได้บิดหางดอก <laughs> ใหญ่กว่ามืออยู่ กำหัวเห็นหางอยู่ตัวนี้ มีแต่ปลาแนวเดียว <laughs> ทอดกรอบก็ชอบ โอ้ ก็แซ่บคือกันล่ะแม่
แม่น
จ้า
ไปตากแดดทอด
ตากแดดทอดกรอบป้ายข้าวเหนียวร้อนร้อน
สะดุ้งบ่เป็นคือเพิ่นเด้
<laughs> ผู้บ่เป็นก็บ่เป็นเนาะแม่
แม่น
ลูกก็บ่เป็นคือกันล่ะ
เออ เป็นแล้วเนี่ย
ลูก จ้า แบบนี้ก็ได้กินคือกันล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่น
จ้า
จั่งซี้ล่ะเฮา
<laughs> หานำเลาะตาฝั่งเอาแม่จั่งบ่ได้ลงน้ำเลิก เที่ยปลามุดตม
คันถอดอันมือผัดปักมือคันใส่ถุงมือก็ปักถุงมือ
<laughs> กู้แหขึ้นมาแล้วจ้า โอ้ เสียดายเนาะ ที่พี่ตุ้มว่าปลาข่อออกจากแห เหยียบอยู่แต่มื่นไปว่าซั้น งมหาอีกบ่เห็น มาเข้าสะดุ้งเพิ่นเมื่อกี้นี้ แต่บ่รู้ว่าจะมีปลาขาวติดแหเราบ่จ้า เขียวเหนียวซับของเรา อือ ปลาหยังน้อนั่น ฮึ โอ้ บ่รู้ปลาหยังจ้า ตัวใหญ่อยู่ โอ้ เห็นบ่จ้าพู้นน่ะ โอ้ บ่รู้ว่าปลาข่อปลาโดหรือปลาบู่ ป๊าด ตัวใหญ่แรง ให้ได้ปลาข่อนำแหมเนาะ แพรวละคิดอยากแกงปลาข่อ โอ้ ได้ปลาขาวขึ้นมาตื่มกันอยู่จ้าพู้นน่ะ อืม ปลาหยังบุนั่น ปลาหยังเราก็จั่งมาลุ้นนำกันจ้า โอ้ งามงามงาม ตัวใหญ่ ส่ำแขนแพรวเลย แขนพี่ตุ้มใหญ่โพด <laughs> ส่ำแขนแพรวพอดี โอ้ น่าจะเป็นปลาบู่จ้า อันนี้แพรวเดา แพรวก็สายตาบ่ดีคือกัน
ผลงานเราครับ หมานอยู่ หมานคักอยู่ดอก หกสิบบาทเนาะ ปลาข่อสองตัว สองตัวนี้ก็สิบ่เป็นโลอยู่บ่ครับ ปลาบู่ เอ้ย ปลาข่อสามตัว ตัวหนึ่งตัวน้อยเนาะ ตายไปแล้ว หมักไว้โดนหลาย หายใจบ่ได้ ปลาบู่สองตัว อันนี้ปลาขาวไซส์สามเซนเนาะครับ สามเซนหรือสามเซนห้านี่ล่ะ ปลาขาวอีกลุ่ม ทางนี้จะเป็นปลารวม ส่วนมากจะเป็นปลากระแยง ปลากระแยงแล้วก็ปลาน้อยๆพวกสองเซน ปลาเสี่ยมเนาะ แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ เนี่ย โอ้ย ปิ้งคือสิแซ่บอะ บรรยากาศมื้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ม่วนซื่นเฮฮา ต่างคนก็ได้ปลาหลายอยู่ดอกครับ เซียนแหเซียนสะดุ้งก็เริ่มทยอยขึ้นมาขึ้นมา เสียดายเราบ่ได้ปลาตองปลาขาวเนาะ บ่อนต่อหน้าแหอยู่ก็บ่ได้ครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ หมานคักอยู่ดอก บัตรราคาหกสิบบาทคุ้มค่าคัก มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอนะครับ ตุ้มกับตุ้มแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พ้อกันหนองนาครับ ว่าเราจะไปไสปลาธรรมชาติหรือปลาเลี้ยงนะครับ